สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะช่องแม่หมอลิลลี่นะคะ Device Tarot by แม่หมอลิลลี่นะคะ ก็มาทำคลิป Pick a Card ให้กับทุกคนอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำคลิปในหัวข้อเรื่อง ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ เรามาดูกันว่า ใครเนาะที่กำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ วันนี้แม่หมอก็ทำเป็นคลิป Pick a Card นะคะ 3 กองไพ่ให้เลือกอีกแล้วนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เลือกกองไพ่ที่คิดว่าเป็นดวงชะตาของคุณนะคะ ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ โอเคนะคะ เลือกกองไพ่เนาะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 นะคะ โอเค ไปกันที่กองที่ 1 กันเลยนะคะ ใครที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ในขณะนี้ในขณะเวลาที่คุณมาชมคลิปสำหรับชาวกองที่ 1 นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ตัวตนของคนที่เลือก กองที่ 1 ดีกว่า ลักษณะตัวตนของคุณเป็นแบบไหนเนาะคะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่เรามาดูพลังงานตัวตนก่อนนะคะ ถ้ากองที่ 1 ไม่ตรงก็เดี๋ยวให้ไปดูกองที่ 2 หรือกองที่ 3 นะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวค่ะ แอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ LINE ID อยู่ใน รายละเอียดของทุกๆคลิปเนาะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ กดขอบคุณเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ ตัวตนของคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ ใบแรก The Fool ค่ะ ใบที่ 2 Temperance ใบที่ 3 Hangman นะคะ ใบที่ 4 นะ The Magician นะ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะใช้ความคิดเยอะมากๆเลยนะคะ ใบที่ 5 8 ถ้วย แล้วก็ ใต้สำรับเป็น อัศวินถือดาบนะคะ เห็นหรือเปล่าเอ่ย แม่หมอขอขยับนิดนึงนะคะ ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะใช้ความคิด เยอะมากๆนะคะ มันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ที่เกี่ยวกับในชีวิตของคุณช่วงนี้มากๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ช่วงนี้อาจจะ เพิ่งออกมาจากความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากไปต่อ แต่คุณก็ยังอยากเขาเรียกอะไรไม่อยากไปต่อแต่ยังคิดถึงความสัมพันธ์ยังคิดถึงเขาอยู่นะคะ คุณกำลังอยู่ในช่วงที่ใช้ความคิดว่าจะทำยังไงต่อดีจะเอายังไงต่อดีกับความสัมพันธ์นี้ คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากๆก็คือเช่น อยากจะไปต่อแล้วโดยไม่อยากจะคิดถึงเขาอยากเป็นอิสระจากความรู้สึกที่คิดถึงใครคนนั้นมากๆเนาะ เหมือนแบบความสัมพันธ์มันไม่โอเคแล้วอะอยาก อยาก move on อยากจะแบบปล่อยใจให้มันเป็นอิสระ ไม่อยากรู้สึกอย่างเงี้ย ไม่อยากเป็นอย่างนี้เลยอะไม่ชอบตัวเองที่เป็นอย่างนี้อะไรแบบเนี้ยนะ แล้วคุณก็ แต่ในความเป็นจริงหน้าไพ่มันก็บอกว่าคุณค่อนข้างที่จะมีทิศทางที่แบบ move on ได้บ้างแล้ว แต่ยังไม่ทั้งหมดเนาะ เพราะยังมันเป็นแปดถ้วยอยู่กำลังคิดหาวิธีที่แบบอยาก move on ไปจากความรู้สึกเนี้ยเนาะ อยากจะเปลี่ยนแปลงนี่คือพลังงานของคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดพลังงานของคนคนนั้นดีกว่าเนาะว่าแบบ เขาคนนั้นที่เขาคิดถึงคุณอะ เขาคือใครเนาะคนที่คิดถึงคุณมากๆอะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่า ใครนะที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ ใบแรกนะคะ6เหรียญค่ะ ใบที่2นะคะเป็นควีนถือถ้วยนะคะ ใบที่3เป็น10เหรียญ ใบที่4เป็น The Devil ใบที่5เป็น3เหรียญนะคะ แล้วก็ใต้สำรับเป็น2ดาบ เราไม่แน่ใจว่า คนที่เขาคิดถึงคุณน่ะ เขาเป็นคนที่คุณคบอยู่ด้วยหรือเปล่า เขาเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคนที่คุณอยากจะ move on หรือเปล่าเนาะ แต่เขาคนนี้คือลักษณะของเขาคือจริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นคนที่ใจดีนะ ค่อนข้างที่จะชอบให้อ่ะชอบช่วยเหลือไม่ว่าจะกับคุณหรือกับใครอ่ะลักษณะนิสัยของเขาคือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจดีมากๆเลย มีความ เขาเป็นคนที่ อยากเหมือนคุณหรือเขาเคยอยากจะแบบจริงจังกันอยากเป็นครอบครัวกันน่ะ แม่หมอมองเลยนะว่า คุณและเขาอะยังไม่สามารถที่จะตัดออกจากกันได้ง่ายๆแน่เพราะเดวิลมา เขายังอยากกลับไปคุยกับคุณอยู่นะ3เหรียญคู่กับ8ถ้วย แม้คุณจะอยาก move on น่ะแต่ส่วนตัวเขาอะค่ะยังอยากจะกลับไปคุยกับคุณอยู่เลยอะเอาเป็นว่าพลังงานสลับกันได้เนาะ แต่ถ้าถามว่าอยากกลับไปคุยอะกล้าไปคุยไหมก็ยังไม่กล้าที่จะกลับไปคุยเนาะ เพราะว่าใต้สำรับเป็น2ดาบอะมันยังมีความแบบ เหมือนไม่กล้าไปอะเหมือนแบบเอ้ยเดี๋ยวก่อนคิดก่อนมันมีความแบบ แบบลังเลค่ะที่จะกลับไปคุยแต่คือความคิดของเขาอะเขามีความคิดที่อยากจะเป็นครอบครัวกับคุณอยู่นะเขายังรู้สึกดีๆกับคุณมากๆเลยยังรักคุณอยู่มากเลย สำหรับคนที่คิดถึงคุณคนนี้เนาะแม่หมอมองว่าอาจจะเป็นคนที่คุณ ยังตัดไม่ขาดอะ ยังเนี่ยแปดถ้วยเนี่ยคุณอะอยากออกมาจากความสัมพันธ์เนี้ยแต่ มันยังคิดถึงเขาอยู่เขาคนนั้นน่าจะเป็นคนที่คิดถึงคุณมากๆคือคนที่คุณตัดไม่ขาดนั่นเองเนาะเพราะว่าเดวิลก็มาคนที่เคยเป็นครอบครัวกับคุณเอาจริงๆอ่ะคุณสองคนอ่ะอาจจะเคยคบกันแบบจริงจังมากๆนะ แม่หมอมองเห็นพลังงานเช่น อดีตสามีอดีตภรรยาหรือเหมือนแยกทางกันแล้วก็แบบ ยังตัดกันไม่ขาด หรือคนที่เคยคบกับคุณหรือคนที่คุณเพิ่งแบบ move on มาหรืออยากจะ move on ในตอนเนี้ย คนคนนี้แหละกำลังคิดถึงคุณมากๆเลยเนาะจริงๆแล้วเขายังอยากจะมอบความรักดีๆให้กับคุณอยู่เลยอะ แต่ตัวคุณน่ะก็อยากจะแบบ move on แล้วอะ เนาะ เรามาดูดีกว่าว่าแม่หมออยากจะรู้ว่าแบบทำไมเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะใจดีรักคุณจริงจังกับคุณน่ะ อยากกลับไปคุยกับคุณอยู่เลยอะแต่ทำไมคุณถึงรู้สึกอยาก move on มากๆอะ เดี๋ยวแม่หมอขอเปิดเพิ่มเนาะว่าแบบเพราะอะไรคุณถึงอยาก move on เพราะอะไรพลังงานสลับข้างกันได้นะคะเดี๋ยวแม่หมอขอเปิดเพิ่มดีกว่าว่า ทำไมเนาะอยากรู้ว่าแบบ ดูเขาจริงจังกับคุณอะ ทำไมถึงอยากจะ move on อยากจะไปแล้วอะเพราะอะไร เนี่ยเดวิลมาค่ะมันยังจากกันไม่ได้นะคะบอกเลยอันเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ Death and Rebirth อัศวินถือไม้เท้านะคะเขายังดึงดูดคุณคุณยังดึงดูดเขานะยังมั่นคงต่อกันควีนเหรียญ อ่ะคิงเหรียญก็มาเนาะใต้สำรับเป็นสองไม้เท้าก็ต้องบอกนะว่าคนสองคนน่ะยังเอาจริงๆนะคุณยังอยาก move on นะมันอาจจะเป็นอารมณ์ที่คุณรู้สึกแบบ เบื่อหน่ายหรืออยากจะเป็นอิสระมากกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวโลกส่วนตัวสูงรักอิสระคุณก็เลยไม่อยากจะผูกมัดกับใครเนาะเพราะดูจริงๆแล้วอะความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรทะเลาะกันรุนแรงเลยอะค่ะ เขายังอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอยู่เลยอะมันยังผูกได้กันที่มือยังไปจากกันไม่ได้แน่นอนเดวิลมาสองสำรับอะ แล้ว Death and Rebirth ขึ้นมาแม่หมอยังมองว่าคุณสองคนน่ะยังมี passion คือ ยังมีคนใดคนหนึ่งที่ยังแบบดึงดูดให้อีกคนหนึ่งแบบฉันต้องกลับไปคุยอะ แล้วคุณสองคนมีความเป็นคู่กันนะคะแม่หมอบอกเลยว่าคุณสองคนนะคะ ยังตัดกันไม่ขาดนะ คนคนนี้คือ คู่ของคุณแหละ คนที่คนคิดถึงคุณและแม่หมอมองว่า คุณสองคนอะเจอกันแล้ว และอาจจะเพิ่งอยู่ในช่วงที่แบบ แยกกันนะคะ แต่ยังเชื่อเถอะว่าเดี๋ยวจะกลับไปเนาะ แม่หมอก็คิดว่าคุณน่าจะรู้ว่าใครคนที่คิดถึงคุณอยู่นะเป็นคนไหนเนาะเพราะดูว่าแบบคุณสองคนก็อยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วอะ โอเคนะคะ แม่หมอก็มองว่ามันก็ชัดเจนอยู่นะว่าใครคิดถึงคุณ <laughs> คุณที่คุณอยากออกจากความสัมพันธ์อยาก move on อะแต่ยังคิดถึงเขายังตัดเขาไม่ได้ คนนั้นแหละกำลังคิดถึงคุณอยู่เนาะสำหรับชาวกองที่1ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ในหัวข้อคอนเทนต์ที่ว่าใครกำลังคิดถึงคุณอยู่โอเคเดี๋ยวเราไปที่กองที่2ดีกว่าเนาะ กองที่2ในหัวข้อใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนอื่นแม่หมอจะขอเปิดพลังงานตัวตนของคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะว่าบางทีดูดวงรวมอาจจะมีคนเข้ามาฟังเยอะพลังงานก็จะหลากหลายมันอาจจะไม่ตรงนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวค่ะ แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ LINE ID อยู่ใน รายละเอียดของทุกๆคลิปนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์หรือกดขอบคุณ Super Thanks เพื่อเป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ พลังงานของคุณที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ใบแรก The Empress ใบที่2 8เหรียญ ใบที่3 The Hierophant พลังงานดีมากๆเลยอะ6ถ้วย คุณอาจจะคิดถึงคนเก่าของคุณอยู่ <laughs> ถามหาคนเก่าๆอยู่หรือเปล่าคะ อันนี้คือพลังงาน10เหรียญ Judgment นะคะ พลังงานของคุณจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเพียบพร้อมสมบูรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น จิตใจ ฐานะ หรือว่าภาพรวมโดยรวมนะคะ ในการใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะสุขสมบูรณ์มีพร้อมนะคะ และค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงในด้านของเรื่องจิตใจ เป็นคนที่ อยู่ในร่องในรอยอะค่ะ แบบอะไรที่ไม่ดีคุณก็จะไม่ทำอะประมาณแบบ อะไรที่มันไม่ถูกต้องผิดศีลธรรม หรืออะไรนอกลู่นอกทาง อะไรที่มันไม่ดีต่อชีวิตคุณก็จะไม่ทำเนาะ คุณเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆนะคะ และเชื่อว่าสถาบันครอบครัวหรือเขาพูดง่ายๆว่ามันเหมือนครอบครัวที่ดีก็จะหล่อหลอมให้มีชีวิตที่ดีอะไรแบบเนี้ย และอีกอย่างหนึ่งแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะ มีความมี เขาเรียกอะไรอะรู้สึกได้ว่าช่วงนี้อาจจะได้เจอกับ คนเก่าๆของคุณ แล้วคุณรู้สึกแบบเหมือนเขาดึงดูดหรือ คุณดึงดูดเขาคุณดึงดูดเขาคนเก่าๆของคุณนะคะเข้ามานะ แม่หมอมองเห็นว่าช่วงเนี้ย คนเก่าของคุณอาจจะขอกลับเข้ามาในชีวิตนะแล้วคุณก็คิดว่าทำไมเนาะทำไมเขาแบบมันดึงดูดอะ มันตัดกันไม่ขาดอะไรอย่างเงี้ยสักทีแม่หมอมีความรู้สึกถึงพลังงานอะไรแบบนั้นอยู่เนาะ แล้วคุณก็เชื่อว่ามันอาจจะไม่ใช่แบบเรื่องบังเอิญก็ได้มันเหมือนคุณเชื่อเรื่องพรหมลิขิตเรื่องแบบ คู่รัก ที่มาจากอดีตชาติหรือคุณเชื่อเรื่องคู่แท้คุณอะไรประมาณนี้ค่ะนี่คือพลังงานตัวตนของคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขาคนนั้นดีกว่านะคนที่คิดถึงคุณนะคะไม่รู้ว่าคุณจะรู้หรือเปล่านะคะว่าเป็นเขามาดูกันนะคะ พลังงานตัวตนของเขา ใครที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ เด็กถือเหรียญ เก้าดาบ อัศวินถือดาบ8เหรียญเหมือนกันเนาะ7ไม้เท้าใต้สำรับเป็น 5เหรียญ โอเคพลังงานของเขาอะแม่หมอมองว่าเขาอะมีพลังงานที่เด็กกว่าคุณนะ หรืออายุน้อยกว่าคุณความคิดเป็นเด็กกว่า ตอนนี้เขากำลังทุ่มเทพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวมากๆเลยอาจจะเครียดเกี่ยวกับเรื่อง สร้างฐานะ เพื่อให้เท่าเทียมกับคุณน่ะ เขาอะคิดว่าคุณเป็น The Empress อะ ส่วนตัวเขาอะเหมือนแบบ ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยอะคือเขามองว่าเขาว่า ไม่เชิงด้อยค่านะแต่เขามองว่าคุณอะอยู่สูงกว่าเขาเขาพยายามที่จะแบบทุ่มเทหาเงินมาแต่มันยังรู้สึกว่ามันไม่เท่าคุณอะ เขามีความรู้สึกว่าแบบเขายังแบบต้องพยายามมากกว่านี้ก็ค่อนข้างที่จะเครียดนะแต่ก็อยากมีความพยายามที่จะเอาชนะ บากบั่นเพื่อที่จะทำให้ฐานะหรืออะไรก็ได้ที่มันเท่าเทียมกับคุณนะคะพลังงานของเขาก็จะประมาณนี้ค่ะคนที่คิดถึงคุณคือคนที่พยายามที่จะแบบ ปรับฐานะพยายามที่จะทำให้เท่าเทียมกับคุณน่ะเขารู้สึกเขาด้อยกว่าคุณน่ะ เขาคนนี้ค่ะกำลังคิดถึงคุณอยู่อันนี้ไม่รู้คุณรู้หรือเปล่าว่าเป็นใครเนาะ เดี๋ยวแม่หมอขอเปิดนะคะว่า คุณกับเขาเจอกันหรือยังหรือแบบมีความสัมพันธ์หรือได้พูดคุยกันบ้างหรือยังเนาะแม่หมอก็ไม่รู้ว่าแบบสถานะมันอยู่แบบไหนเนาะสำหรับคู่ของคุณคนที่คุณคิดถึงคุณสำหรับชาวกองที่2ลักษณะความสัมพันธ์เจอกันแล้วหรือยังเนาะคุณได้เจอกับเขาหรือยัง แต่มันมีพลังงานของคนเก่าๆนะ เนี่ย The Devil 6ดาบน่าจะเป็นคนเก่าที่เคยเลิกกันไปนะ เขากำลังจะติดต่อกลับมาด้วยเนี่ย อัศวินถือเหรียญ The Moon Judgment โอเค คือค่อนข้างจะแน่ชัดนะคะว่าคนคนนี้ที่คิดถึงคุณน่ะ น่าจะเป็นคนเก่าของคุณที่อาจจะเคยเลิกกันห่างกันไป เขาอยากจะกลับเข้ามาติดต่อคุณ ในความรู้สึกของเขา เขายังไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจนอะไรกับคุณได้ เพราะว่าเขายังรู้สึกว่าเขาจะต้องสร้างฐานะหรือทำตัวให้มันแบบเทียบเท่าคุณก่อน คือเขารู้สึกแบบเขาคุณเหนือกว่าเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ คือชื่นชมคุณอ่ะ คุณเป็น The Empress อ่ะ ส่วนเขายังเป็นแบบอัศวินถือเหรียญอ่ะ แต่เขาอ่ะก็ยังที่ คือเขาอ่ะชัดเจนให้คุณไม่ได้นะ เพราะเขาติดข้อนี้แหละ แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะตัดขาดคุณได้เหมือนกันอ่ะ คุณดึงดูดเขาคือ Devil มันขึ้น2ครั้งเนาะ Devil มันขึ้นมาคู่กับ The Empress คือเขาอะเสพติดการมีคุณและคุณน่ะดึงดูดเขามากๆเลยอ่ะ Judgment ก็มา มันก็ confirm ว่าสิ่งที่เขาไม่สามารถที่จะตัดขาดคุณได้หรือ คือพูดง่ายๆอ่ะ เขาคนนี้มีแนวโน้มที่จะแบบมีความเป็นคู่ของคุณเหมือนกันน่ะ แต่ตอนนี้เขายังไม่สามารถที่จะ พัฒนาได้เท่าคุณ แต่เขาก็ เข้าใกล้คุณมากๆแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะ คุณน่าจะคิด คนที่คิดถึงคุณน่าจะเป็นคนเก่าที่เขาไม่พร้อมในตอนนี้ที่จะชัดเจนกับคุณนะคะ แต่ไม่สามารถตัดขาดกันได้ นะ แม่หมอเห็นอะไรเป็นแบบนั้นน่ะ แต่ก็จะติดต่อมาหาคุณนะ แต่สถานะคงยังให้ความชัดเจนไม่ได้ เพราะเขาติดอยู่เรื่องนั้นแหละค่ะ เรื่องที่แม่หมออธิบายไปเนาะว่าเขาพยายามที่จะแบบทำตัวเองพัฒนาตัวเองสร้างฐานะ เพื่อให้มันรู้สึกว่าเทียบเท่ากับคุณนะ เพราะเขามองคุณเป็น The Empress อะค่ะ นี่คือคนที่เขาคิดถึงคุณอยู่นะคะสำหรับชาวกองที่2 เดี๋ยวเรามาดูกันที่กองที่3ดีกว่านะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดได้ ไลน์ ID อยู่ในรายละเอียดของทุกๆคลิปนะคะ อันนี้กองที่3แล้วเนาะ ถ้าพลังงานไม่ตรงก็ให้ไปดูกองที่1ที่2นะคะ มันเป็นการดูดวงรวมเนาะ มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ มาดูพลังงานของคนที่เลือกไพ่กองที่3ดีกว่า 5 ดาบ 8ถ้วย เอ๊ะ เพิ่งเฮิร์ตมาใช่ไหมคะเนี่ย เพิ่งทะเลาะกันมาหรือเปล่า เด็กถือดาบ แต่ก็ยังรู้สึกว่ามีความหวังเนาะ อัศวิน ถือเหรียญ เด็กถือไม้เท้า แล้วก็10ถ้วย ลักษณะตัวตนของคุณจริงๆเอาจริงๆนะ คุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ สดใสร่าเริงมีความสุขในแบบฉบับของคุณน่ะแต่เหมือนว่าคุณอาจจะเพิ่งเจอกับความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่า คุณเด็กกว่าเขา หรือคุณรู้สึกว่าเขา คุณยังอยู่ในระดับพลังงานเด็กๆอะไรยังไม่เทียบเท่าเขาว่ามีความรู้สึกว่าความผิดหวังที่เกิดขึ้นมันเกิดจากการที่คุณคิดว่า อีกฝั่งหนึ่งค่อนข้างที่จะ คุณยังเด็กอยู่อะคุณยังไม่พร้อมอะเหมือนมันความผิดหวังเนี้ยมันเกิด จากการที่ คุณยังรู้สึกว่าพลังงานคุณหรือฐานะคุณน่ะมันไม่สามารถเทียบเท่า คนที่คุณรักคนที่คุณ อยากจะคบด้วยอะพูดอย่างนี้ดีกว่าแต่เอาจริงๆนะ คุณก็ยังมีความหวังอะเล็กๆของคุณว่าคุณจะสามารถที่จะแบบผลักดันไปได้ยังรู้สึกว่าอยากไม่ยอมแพ้ แต่นั่นแหละมันก็มี8ถ้วยคู่กับ5ดาบเนาะมันก็อาจจะเพิ่งเกิดเหตุการณ์ที่มันทำให้คุณรู้สึกแบบแย่ๆมาก็ได้เนาะ โอเคค่ะเราเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวกองที่3นะคะเหมือนคุณยังไม่ยอมแพ้เนาะสู้ๆ <laughs> มันคนละเรื่องกันใช่ไหมโอเคเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่า พลังงานของเขาคนนั้นที่คิดถึงคุณน่ะ พลังงานตัวตนของเขาเป็นแบบไหนเนาะ พลังงานสลับกันได้นะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าแบบพลังงานของใครเป็นของใครเนาะแม่หมอก็ให้ฟังไว้ก่อน7ถ้วย10ถ้วยเหมือนกันเลยอะ1ไม้เท้า ของคุณ8ดาบ เอ้ยไม่ใช่ของคุณ5ดาบของเขา9ดาบ2เหรียญ ใต้สำรับเป็นควีนเหรียญอ่ะ มันค่อนข้างจะแมทกันเนาะ เขา มีวุฒิภาวะมีฐานะที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงแล้วนะคะคนคนนี้ ค่อนข้างที่จะแบบ มีตัวเลือกเยอะมากเขาค่อนข้างที่จะแบบ ฐานะมั่นคง เป็นคนที่ความคิดไอเดียดีมีความสุขในชีวิตครอบครัวมากๆคุณก็มีความสุขในชีวิตครอบครัวของคุณนะ แต่ของเขานี่คือลักษณะว่าเขามีคนมาให้เลือกเยอะมากๆอ่ะทุกคนแล้วเขาเพียบพร้อมแล้วอ่ะเป็นควีนเหรียญอ่ะ แต่ เขาก็ยังคิดถึงคุณอ่ะ การคิดถึงคุณอ่ะมันทำให้เขารู้สึกแบบเครียดมากๆนะ มันมีความพยายามที่ไม่อยากจะไปไหนอ่ะ เขาอยากจะเริ่มต้นกับคุณนะ ทีเนี้ยเรามันเหตุการณ์มันสัมพันธ์กันมากอ่ะทุกคนรู้ป่ะเพราะว่า คุณดูดิความสัมพันธ์อ่ะ คุณกับเขาอะ พลังงานสลับกันได้นะคะแม่หมอพูดอีกครั้งก็คืออีกฝั่งหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองไม่พร้อมตัวเองยังเป็นเด็กคือยังไม่เทียบเท่าอีกคนแต่อีกคนอยากบอกว่าเฮ้ยแบบฉันก็อยากเริ่มต้นกับคุณไม่อยากให้คุณไปไหนเลยอะอยู่ก่อนได้ไหมอะ มันกลายเป็นเหมือนว่า ถ้าฝั่งที่เป็นควีนเหรียญนะคะ คนที่มีฐานะมั่นคงมีตัวเลือกเยอะมีครอบครัวสมบูรณ์มีอะไรทุกๆสิ่งทุกๆอย่างแล้วอะเขาเหมือนยินดีที่จะพร้อมที่จะรอคุณนะแต่เขาถามว่าความแตกต่างเนี้ย มันก็ทำให้เขาเครียดเหมือนคุณนะไม่พร้อมมาชัดเจนกับเขาอะแต่เขาอะ เครียดที่คุณแบบมันยังไม่พร้อมนี่แหละ พลังงานสลับกันได้นะคะแม่หมอไม่แน่ใจว่าใครกันแน่ที่ไม่พร้อม เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดเพิ่มนะว่า แล้วถ้าได้คบกัน คนที่เขาคิดถึงคุณอะกับคุณอะ มันจะเป็นยังไงเนาะถ้าได้คบกัน เขาจะรอคุณไหมแต่เขาอยากรอคุณนะเขาไปไหนไม่ได้จริงๆเขาเครียดเลยนะ เนี่ยค่ะ หนึ่งไม้เท้าก็อยากบอกยังอยากจะเริ่มต้นกับคุณเลยอะยังอยากจะคุยถึงการเริ่มต้นนี้สามเหรียญ Temperance อยากจะให้สถานการณ์มันดีขึ้น อัศวินถือเหรียญ เนาะยังให้โอกาสกัน แล้วก็หกดาบโอเค แล้วก็ใต้สำรับเป็นอัศวินถือ ไนท์ถือดาบต้องบอกนะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะแม่หมอมองว่ามีทิศทางที่มีความเป็นไปได้ ค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเพราะว่า เขายินดีที่จะรอคุณนะความรู้สึกเขาอะคือหันหน้าเนี่ยเขาพร้อมที่จะแบบ คุณก็พุ่งเข้าหาเขาเขาก็พร้อมที่จะเข้าหาคุณน่ะแต่ความสัมพันธ์เนี้ยต้องบอกว่าด้วยความที่มันแตกต่างกันเรื่องความพร้อมเนี่ยต้องมีใครสักคนที่อดทนรอนานมากๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วอะแม่หมอมองเห็นถึงความสัมพันธ์ที่จะดีขึ้นเนาะ คนคนนี้เป็นคนที่คิดถึงคุณน่ะเขาเป็นคนที่เขามีเพียบพร้อมทุกอย่างแล้วเขารอคุณพร้อมอะ แม่หมอไม่แน่ใจนะว่าใครกันแน่ที่ไม่พร้อมพลังงานมันสลับกันได้เนาะโอเคค่ะกองที่3ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอทำนายแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ